คุณแม่ อันนี้ปล่อยเขาเจ้าเขียนด้วย ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะเขียน
สวัสดีครับผมวันนี้ท่านพ่อลูกพาเที่ยวผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดป่าใหญ่นะผมหรือวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีนะผม
นี่ลูก ปัจจัยใส่ตู้นะคะ
ทำบุญนั่นในวันวิสาขบูชาผมเป็นวันที่
สาธ
พระพุทธเจ้าผมประสูติตรัสรู้ปรินิพพานตรงกันนะผม
ุ แหมไปเรื่องมันนามสกุลประกอบมันเง่าจังเลย
ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน6 ครับผมจบเลยครับ
นามสกุลพอเง่า นามสกุลแม่ไทยแม่
เดี๋ยวเราก็ ค่อย
ยินดีต้อนรับทุกท่านวันนี้เป็นวันพระวันวิสาขบูชาเทศกาลหยุด วันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพานก็คือวันนี้นะครับ ทางวัดป่า
ตอนนี้ผมแล้วก็เดินทางไปเพื่อจะ
นอหนูนะหานอหนูไม่ใช่หารรอเรือ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะผมเพื่อไปสักการะ
จังหวัดศรีสะเก ษ
พระ นะครับผม
ไปตรงนี้เป็น
ไป
บูชาดอกไม้เนาะ
บูชาดอกไม้ครับผม
หนูจะเขียนชื่อใช่ไหมครับ น้องก้าวนะ น้องก้าวชื่อเพชรชักดอชอวันนี้มากับครอบครัว มากับคุณพ่อคุณแม่ทำบุญแผ่ไพศาล นางสาวอภัสนี ภาคโพ และครอบครัว1แผ่น100 บาท
ไปหยิบเอาชุดหนึ่งลูก
หลานสาวก็เขา เอาแต่หลานได้ให้ละ
เอาชุดหนึ่ง
คนโตที่น้องก้าวคนเล็ก
จุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้
ภาษาผู้เป็น
อยู่ภายในวิหารของพระเจ้าใหญ่อินแปง ที่วัดป่าใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สวยงามมากนะครับ
ไว้ดอกไม้ว่างไหน
ได้ครับให้เขียนชื่อนามสกุลคุณแม่นะครับอย่าเขียนชื่อโฆษกนะแม่นะ เดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าภาพเองนะ <laughs> บอกหยอกคุณแม่ซื่อๆหรอกเด้ออย่าว่าโฆษกตาใหญ่บ้าบ้าบ่บอได้ง่ายเด้อ เขาจะฟังภาษาท้องถิ่นอีสานออกไหมน้อนี่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพอขึ้นไปแป๊บเดียว
ลูกลูกหลานหลานวันนี้เด็กๆเยอะเนื่องจากเป็นวันพระ ขอบคุณคุณยายคุณแม่ คุณแม่พรเพชรพรเพ็ญอมร นิมิต พร้อมครอบครัว100 บาท พุทโธ โอภา ขอบคุณคุณ เสียกิติเมธี ปิระอัครพันธ์พร้อมครอบครัว100 บาทตำบล จังหวัดอุบล ตำบลในเมือง มุกดา
วันนี้เราพ่อลูกพาเที่ยวนะครับ ก็ได้พา มาเที่ยวที่วัดป่าใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบล อันนี้อยู่ภายในวิหาร พระเจ้าใหญ่อินแปงนะลูกเนาะ โอเค ผมพ่อมากับน้องอะไรครับเนี่ย อะ
มีบุญครับ
น้องมีบุญนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญนะครับ ผมเพื่อนๆครับ
เป็นเมืองหอแก้วสูงเสียดฟ้าภูผาเทิบแก่งกระเบา เป่าชนชื้นเมือง เมื่อคืนไป มุกดาหารมา ไปงานขาวดำพ่อใหญ่หำลีลาอยู่ชุมชนตาดแค่หนึ่ง ตาดแค้น1 2 3แม่น รู้จักหมวดเลิฟบ่หั่น
เอาละครับผมหลังจากที่เราผมกลับมาจากวัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ผม แล้วก็มาถึงที่วัดมณีวนาราม หรือวัดป่าน้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมคือพระพุทธ อนันตชินะนะครับผม พระประธานประจำวิหารนะครับผม ส่วนพระองค์นี้ผมคือพระแก้วโกเมนนะครับผม ส่วนพระองค์นี้ผมก็คือพระพุทธมณีรัตน์นะครับผม พระประธานประจำอุโบสถนะครับผม เชิญคือไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าน้อยนะครับ หรือวัดมณีวนารามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปไหว้พระแก้วโกมินบนอุโบสถนะครับผม
โกเมนพ่อโกเมนพระแก้วโกเมน
ครับขออภัยครับ พระแก้วโกเมนนะครับ วัดป่าน้อยนี่จะต่างจากวัดป่าใหญ่นะครับ วัดป่าใหญ่นี่จะคนพลุกพล่านเยอะนะครับ แต่วัดป่าน้อยนี่ คนจะน้อยนะครับ
มันจะน้อย แล้วเดินไปต่อเลยนะครับผม
เดี๋ยวชมข้างบนนะครับ แนะนำหน่อยเนี่ย
เดิ นตอนนี้ผมก็คือหอพระแก้ว ก็คือหอพระแก้วโกเมนนะผม
เขาให้ กอดตรงทางขึ้นมีบุญ มาใส่ก่อนลูก หันหน้ามาหน่อย เกียร์ให้พ่อหน่อยโอเค ไป ขึ้นไปข้างบน เดินไปก่อนพ่อ ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนหอพระแก้วโกเมนแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมเราก็ขึ้นมาถึงหอพระแก้วโกเมนนะผมด้านบนนะผมก็จะประดิษฐานพระแก้วโกเมนไว้
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพ่อจะพานั่งสมาธินะ
ผมจำได้ว่าตอนวันที่แห่เทียนนะ จำได้อยู่ว่าเคยผ่านมาอยู่
ใช่
ตอนวันแห่เทียน
เราเคยมาทำบุญกันแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
แต่ว่าตอนนั้นเรามาแล้วไม่ได้ทำคลิปครับ
สำหรับตอนนี้พวกเราก็อยู่ด้านบนของ พระอุโบสถนะครับ อยู่ภายในพระอุโบสถตอนนี้เรามา นมัสการพระแก้วโกเมนนะครับ เนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ ผมก็มาพร้อมกับน้องมีบุญนะครับผม ตอนนี้น้องมีบุญกำลังไหว้พระอธิษฐานอยู่นะครับผม เพื่อนๆร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนมัสการพระแก้วโกเมนด้วยกันครับผม ตอนนี้น้องมีบุญก็จะมาตีฆ้องนะครับ ก่อนที่จะไปที่วัดพระธาตุหนองบัวต่อไปเนาะ อะไรครับ สองครั้ง สาธุ พาน้องมีบุญมาทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับผม ภายในพระอุโบสถ วัดมณีวนารามนะครับ หรือวัดป่าน้อยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ไปเดี๋ยวไปที่วัดพระธาตุหนองบัวต่อนะครับ ไปทานข้าวก่อนใช่ไหมมีบุญ ก่อนที่จะไปทำบุญที่วัดพระธาตุหนองบัวต่อเนาะ เป็นวัดที่เงียบสงบนะครับ อยู่ในเมือง ไม่วุ่นวายนะครับผม ก็จะสร้างโบสถ์วิหารหลังใหม่ นะครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ไปเดี๋ยวไปที่รถกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราก็ ไป ทำบุญนะครับวันนี้
ครับ เนื่องในวัน
3 วัด
วัดสามวัดเนาะวัดป่าใหญ่วัดป่าน้อยและวัดพระธาตุหนองบัวเนาะ
ครับ
ครับผมไปเดี๋ยวตอนนี้ไปทานข้าวกันก่อน
เอาละครับผมตอนนี้ก็ถึงที่วัดพระธาตุหนองบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมที่เห็นอยู่หน้าตรงหน้าเป็นเจดีย์ธาตุหนองบัว นะครับ
ไป เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระด้านในกันนะครับ เองพูด <laughs> เบาจนไม่ค่อยได้ยิน
ในวัดในว่าบ่สำรวมเลยครับ เขากันบ่ต้องเขาบ่ต้องเว้าเสียงดังแล้วก็บ่มันแบบว่า
มันก็ไม่ถึงกับร้องตะโกนเลยแค่อยากให้ชัดถ้อยชัดคำแค่นั้นเอง ถอดรองเท้า
พี่กุ้งน้ำ
ตอนนี้น้องมีบุญกำลังอธิษฐานขอพรจาก เจดีย์พระศรีมหาโพธิ์นะครับ ในวัด พระธาตุหนองบัวนะครับผม ตอนนี้น้องมีบุญก็มาทำบุญวันเกิดนะครับ ในวันศุกร์นะครับผมน้องมีบุญเกิดวันศุกร์ ไป เดี๋ยวทีนี้ค่อยออกไปเวียนข้างนอก3 รอบ
อะไร สีฟ้า
อันนี้ภายใน วิหาร วัดพระธาตุหนองบัวนะครับผม น้องร้องไห้แล้ว
ลูกว่ามีแม่ครับ ลูกว่ามีความมีแม่ครับ
พ่อเขาไม่มาเอาเขาร้องไห้
สร้างเป็นนะ
ฮะ
สร้างเป็น
น้องเขายังเด็กไง ตัวน้อยของพ่อ ทำบุญด้วยกันเรา ตอนกลางคืนคนยิ่งเยอะนะมีบุญเชื่อไหม
เชื่อ ว่าส่วนใหญ่จะมาเวียนเทียนกันตอนกลางคืน
คือทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องเวียนตอนกลางคืนลูกกลางวันก็เวียนได้แล้วแต่สะดวก
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเวียนตอนกลางคืน
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่อาจจะที่ผมสังเกตจะเวียนตอนกลางคืน
ใช่ใช่เขาจะมาเวียนตอนกลางคืน ทั้งสี่มุมก็จะมี พระเจดีย์เนาะมีบุญเนาะ เจดีย์ทั้งสี่มุม ช่วงกลางวันก็จะมีคนมาเวียนเยอะพอสมควรเนาะมีบุญเนาะ ตอนกลางคืนยิ่งเยอะลูก มีบุญว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นหนุมานใช่ไหมลูก
ยักษ์ครับยักษ์
เป็นยักษ์หรือหนุมาน
ยักษ์
เป็นยักษ์แบกโบสถ์เนาะลูกเนาะ แบกโบสถ์
นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่า นี่สัญลักษณ์ที่แสดงว่าความชั่วนะผมก็จะแพ้ความดีนะครับ
มีรูปพญาครุฑด้วยนะลูก มีบุญจะเห็นว่าไอ้ ตรงนี้นี่ ก็จะเป็นเรือสุวรรณหงส์เนาะ
ครับ
เป็นที่รองรับปักธูปแล้วก็ดอกไม้นะครับ บริเวณรอบๆเนาะมีบุญดู ก็จะมีองค์ปู่องค์ย่า
ครับ
นาคราชอยู่ข้างนอก นะครับ อุโบสถสวยงาม กี่รอบแล้ว เนื่องจากเย็นนี้นะครับ ผมไม่สะดวกที่จะพาน้องมีบุญมาเวียนเทียน แล้วก็กลัวฝนจะตกด้วยนะครับ ก็เลยชวนน้องมีบุญมาทำบุญที่วัด ป่าใหญ่ วัดมหาวนาราม วัดป่าน้อย วัดมณีวนารามนะครับ แล้วก็วัด พระธาตุหนองบัวนะครับผม หลังจากที่ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วก็ได้พาน้องมีบุญ เอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย องค์พระธาตุนะครับ แล้วก็พามีบุญ เดินรอบโบสถ์3รอบนะครับ เพื่อเวียนเทียนนะครับผม ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็มีประชาชนผู้คนนะครับ มาเวียนเทียนตอนกลางวันเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจาก ตอนกลางคืนก็อาจจะไม่สะดวกไม่ว่าง หรือว่ากลัวฝนตกอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ก็มีคนมาทำบุญไหว้พระเนื่องในวันวิสาขบูชา แล้วก็เวียนเทียนตอนกลางวันเยอะพอสมควรเลยล่ะครับผม ใช้เสียง
หลังจากที่เรานะผมไปทำบุญมาครบ3วัดนะผมก็คือวัดป่าใหญ่ วัดป่าน้อย และก็วัดพระธาตุหนองบัวนะ มาแบบวันนี้เราก็จะมาปิดคลิปกันนะผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะผมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผู้ดูกัน คลิปหน้านะอีกก็เราจะลาไปก่อนสำหรับที่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เราจะต้องได้ไปเอาเสียงออก เพราะว่าเสียงมันดังแล้ว
ยอดของความดื้อ
เหมือนใครบางคน
พ่ออะ มันที่จะเด็ดแบบ
เหมือนพี่จะเด็ดหรือเหมือนน้องมีบุญ
ที่จะเด็ด แล้วก็จะเป็นโรงเทียน
ฮะ
นี่เป็นโรงเทียนนะ
มีบุญเห็นไหมไอ้เทียนนั่นฐานเขาจะหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์เนาะ
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาเทียนมาปิดแล้วก็แกะนะลูกเนาะ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตรงมุมนี้ก็จะมี ท่านปู่กับท่านย่า
นาคราช
นาคราชสององค์นะลูกเนาะ แล้วก็อยู่ตรงกลางก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุหนองบัวนะลูกเนาะ สวยงามมากครับ ตรงจุดนี้ถือเป็นจุดเช็คอินได้เลยนะครับ มีรูป องค์นาคราชท่านปู่ท่านย่า ทั้งสองตนนะครับ แล้วก็มี เจดีย์องค์พระธาตุหนองบัวนี่อยู่ตรงกลางนะครับ สวยงามมากเลยครับ ตรงจุดเนี้ย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพ่อลูกพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราพ่อลูกพาเที่ยวก็ทำบุญครบ3 วัดแล้วนะครับ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันนี้ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ กลับไปขึ้นรถแล้วนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ
คันอยู่กับเดี๋ยวมา